สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะพี่น้องปองปายมือกะมาพบก็ส่องสาวานอนอีกแล้วเด้อพี่น้องส่อง สาวานอนคนเก่าคนเดิมเพิ่มเติมคือความแซ่บผ้าเนาะผ้าผ้าพี่น้องเฮ็ดอีหยังกินเนาะ มื้อนี้อีหยังสู่พี่น้องกินฮ้อนฮ้อนค่ะข้างนอกก็ฮ้อนก็เลยไทว่ากินข้าวในห้องตอนแรกว่าสิพาพี่น้องไปกินอยู่ อยู่สวนเนาะมื้อนี้ได้อันก๋วยเตี๋ยวแห้งค่ะพี่น้อง นะคะกำลังฮิตกันพี่น้องมีสูตรเฮ็ดน้ำก๋วยเตี๋ยวแห้งเด้อพี่น้องง่ายๆอันก๋วยเตี๋ยวแห้งไก่ค่ะพี่น้องลูกชิ้นไก่เนื้อไก่ แล้วก็บักนาวแหน่ผักหอม ถั่วงอกบ่มีใส่ถั่วค่ะถั่วลวกนะคะแล้วก็มีถั่วดิน แล้วก็มีกระเทียมไอกระเทียมเจียวผักเฮาก็สิมีโหระพาค่ะ ผักกาดแหน่ผักผักสลัดแหน่ มามาพี่น้องมากินน้ำสาวานอนว่าหลายแย่ห่างค่ะ บ่ต้องเติมหยังอีกเลยเด้อค่ะพี่น้อง สูตรนี้ไม่ต้องเติมอะไรเพิ่มเติมค่ะ นะคะ แล้วแต่ท่านเฮาอยากกินเปรี้ยวก็บีบบักนาวลงค่ะ ไม่ต้องเพิ่มอะไรแล้วค่ะ แซ่บแล้วค่ะพี่น้อง ก๋วยเตี๋ยวแห้งค่ะกำลังนิยมกินเนาะ เฮาก็เฮ็ดกินเองค่ะ สูตรนี้น้ำน้ำ น้ำก๋วยเตี๋ยวแห้งเก็บได้เป็นเดือนเด้อพี่น้อง เดือนหนึ่งถึงสองเดือนค่ะทำเสร็จใส่ตู้เย็นไว้ค่ะพี่น้องสิกินยามใดก็จะออกมา อืม โหระพาจากสวนจากควง ใบบักใหญ่ สูตรนี้ไม่ต้องเติมอะไรเพิ่มนะพี่น้องก็แล้วแต่ผู้ใดมักเผ็ดก็ใส่พริกเข้าไปอีกค่ะ มันจะกระสีออกเผ็ดแน่ เพราะว่าเราเอาพริกลงไปเคี่ยว อืม อืม มันกับโหระพาเข้ากันค่ะ อืม แซ่บพี่น้อง สลัดจากสวนเนาะ บ่มีค่ะมื้อนี้มีลูกชิ้นไก่แล้วก็ มีอัน เนื้อไก่ก็เลยเฮ็ดเป็นก๋วยเตี๋ยวแห้งไก่ค่ะ อืม ทำเทื่อเดียวก็เก็บได้กินหลายเทื่อพี่น้อง <coughs> ต่อไปเฮาก็แค่ ลวกเส้นแล้วก็คลุกๆเลย อยู่ต่างแดนก็ต้องเป็นทุกอย่างค่ะคุณแม่ไอพี่น้อง เพราะว่า เฮาสิย่างออกไปปากซอยบ่มีเด้อค่ะ ปากซอยก็จะมี พิซซ่า อืมจะอ่อน ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องนะคะ ที่เข้ามาเบิ่งคลิปจนจบเนาะ เมื่อเบิ่งมาเทื่อหน้าสาววานรสิพาเฮ็ดหยังกินหยังพี่น้องแต่จังใดก็อย่าลืมให้กำลังใจสาววานรในการกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะพี่น้องกด ซับสไครบ์ฮักกันน้อยๆค่ะพี่น้องแต่ฮักกันไปนโดนเนาะ จังใดก็ ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพี่น้องให้เด้อค่ะแล้วมาเบิ่งกันคลิปหน้าพี่น้องขอบคุณมากค่ะบ๊ายบาย